ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha DNA แห่งมอเตอร์สปอร์ตส่งต่อจิตวิญญาณแห่งชัยชนะมาแบบรุ่นสู่รุ่นสำหรับรถแข่งค่าย Yamaha ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว Yamaha TZ125 คือตัวแข่งระดับแชมป์ประเทศไทย ที่ขี่โดยเดชาไกรศาสตร์ซึ่งทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนของ Yamaha Thailand Racing Team ในปัจจุบัน ความพิเศษของรถคันนี้คือรถแข่งทางเรียบขนาด 125cc ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้น จนถึงนักบิดระดับ World GP ใช้เครื่องยนต์สูบเดียวเพลาขับอยู่ในลักษณะรูปตัว V และช่วยปรับสมดุลของตัวถังรถให้เหมาะสมที่สุด ซึ่งนอกจากเดชาจะใช้คว้าแชมป์ประเทศไทยแล้ว ในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกปี 2000 ที่สนามเซปัง ไทยยามาฮ่ายังส่งรถคันนี้ปรับโฉมเป็นลวดลายสีแดงขาว ลงแข่งในรุ่น GP 125 ในนามทีมแข่งสยามยามาฮ่าไทยแลนด์และสามารถขี่ต่อกรกับรถแข่งระดับโลก จบการแข่งขันอันดับที่ 20 ได้อย่างน่าพอใจ ซึ่งแม้เวลาจะผ่านไปกว่า 20 ปี ทว่ายามาฮ่า TZ125 ยังถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีที่ Headquarter Yamaha Thailand Racing Team และเคยนำกลับมาลงสนามในงาน Yamaha Championship เมื่อปลายปี 2024 ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยผมเองได้แชมป์ใช้รถคันนี้ได้แชมป์ในปี 2000 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่ผมแข่ง GP 125 World Champion ที่มาเลเซียด้วยนะครับ ก็ปีนั้นเนี่ยใช้รถคันนี้แหละนะครับ แข่งในรายการ ถ้านับตอนนี้ก็คือ Moto3 แต่ตอนนั้นยังใช้ชื่อ GP 125 นะครับ ก็จบในตำแหน่งที่ 20 ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีสำหรับการแข่งขันครั้งแรกในระดับโลก ตอนนี้รถเนี่ยค่อนข้างหายาก แล้วก็มีราคาที่สูงขึ้น พอ เมื่อตอนที่เราทำ Yamaha Championship เมื่อปลายปีที่แล้ว เราได้เอารถคันนี้รีกลับมาซ่อมแซมหาวิธีกลับมาในการที่จะเอามาขี่ให้ได้ในอีกครั้งหนึ่งก็สามารถมาลงสนามช้างได้ แล้วก็แฟนๆเองได้เห็นเนี่ยก็เป็นกระแสขึ้นมาทำให้TZ 125มันมีรูป ในสื่อโซเชียลต่างๆที่กลับมาในช่วงนี้ครับผม